เอาละครับกลับเข้ามาครับคุณแป๊ะซะเพื่อนรักคุณแตงโมก็ยังอยู่กับผมอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ยังอยู่กับผมเชิญเลยครับคุณแป๊ะซะ
ถามต่อเลยนะผม
เอาเถอะโห
เมื่อกี้เพื่อนไปละอันนี้ผมมาในโหมดของคนรักคู่ครองบ้าง
เฮ้ย โอ้โหถูกคนเลยผมไม่บอกให้คุณมาถูกที่
ทุกคน
คุณมาถูกรายการ
ถูกแล้วใช่ไหมผม
เชิญ
ถามเลยครับผมอยากให้อาจารย์ได้นิยามหรือว่าบอกในคุณลักษณะนะครับผมของคนรักที่ดีคู่ครองที่ดีบอกหน่อยนะครับผมว่ามันมีลักษณะแบบไหนและควรเป็นยังไงครับ
ก็มีในทิศทั้ง6เหมือนเดิมหนึ่งในนั้นก็จะมีหน้าที่ต่อสามีภรรยาที่พึงกระทำต่อกันหน้าที่อย่างเช่นว่า สามีเนี่ยพึงจะทำอะไรต่อภรรยาบ้างหรือภรรยาเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรต่อสามีบ้างอย่างเช่น ยกตัวอย่างที่สองคนต้องทำด้วยกันเนี่ยคือห้ามประพฤตินอกใจ อันนี้ตัวหลักสำคัญเลยนอกใจกันไม่ได้ถ้านอกใจกันเนี่ยเรียกว่าผิดหน้าที่ต่อความเป็นสามีภรรยา
ครับ
สามีเนี่ยพึงกระทำต่อการที่ให้ความเป็นใหญ่แก่ภรรยาในบ้านสามีเนี่ยใหญ่นอกบ้านแล้วเวลาเข้ามาบ้านเนี่ยให้ภรรยาเป็นใหญ่จัดแจงจัดการทุกอย่างในบ้านกวาดบ้านเช็ดถูเตรียมอาหารให้ความเป็นใหญ่ให้ภรรยาเนี่ยตัดสินภรรยามีหน้าที่อะไรในการตามรักษาทรัพย์ของสามีคอยเฝ้าแหนตาม
พิทักษ์ทรัพย์
พิทักษ์ทรัพย์ใช่พิทักษ์ทรัพย์ให้สามีตลอดเวลาคอยตามรักษาสามีเนี่ยมีหน้าที่ในการซื้อเครื่องประดับให้กับภรรยาของอันมีค่าให้กับภรรยาบ้างอย่างนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่ที่สามีภรรยาพึงกระทำต่อกันคอยดูแลจุนเจือซึ่งกันและกันคอยดูแลประคับประหงมซึ่งกันและกันอยู่กันไปในยามยากอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นความหน้าที่สามีภรรยาสามารถดูต่อได้ในทิศทั้ง6มันจะมีหน้าที่ของทุกอย่างทุกหน้าที่สามีภรรยา ลูกต่อแม่พ่อ เจ้านายต่อลูกน้องเพื่อนต่อเพื่อนครูอาจารย์ต่อลูกศิษย์ก็จะมีเรียกว่าทิศทั้ง6แต่ละอันเนี่ยก็จะมีอย่างละ6ข้อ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 ที่พึงจะทำและทำหน้าที่ต่อกันและกันเนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่ที่ยกตัวอย่างออกมาง่ายๆที่ว่าเราพึงกระทำต่อกันและกันในฐานะสามีภรรยา
ครับผมแล้วอย่างสมมตินะครับเป็นเหตุสมมติภรรยาถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิตอย่างนี้หรือว่าแฟนของเราที่เป็นฝ่ายหญิงแล้วฝ่ายชายไม่ได้มีบทบาทหรือหน้าที่ออกมาปกป้องอะไรเลยตรงนี้เนี่ยตรงกับการที่เป็นคู่ครองที่ดี ไหม
คือมันต้องดูอย่างกรณีอย่างในกรณีบริบทเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ทำเนี่ยบริบทที่ยังไม่มีชีวิตอยู่มันมีหน้าที่ต่อกันแต่ในตอนนี้คนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปจึงเรียกว่าหมดหน้าที่ต่อกันในการเป็นสามีภรรยาแต่มันจะเป็นความห่วงหาอาทรหรือความห่วงใยใส่ใจกันอยู่ในปัจจุบันทีนี้หน้าที่เนี่ยมันจบไปแล้วเพราะด้วยการเสียชีวิตมันจบจากกันมันแยกจากกันไปแต่ในปัจจุบันถ้าเขายังเห็นว่ามันยังเป็นสามีภรรยากันอยู่เราต้องการจะทวงความยุติธรรมต้องการจะแสดงความเห็นหรือว่าเรียกร้องความยุติธรรมอะไรต่างๆนานาอันนี้สามารถทำได้ไหมทำได้ถามว่าเป็นหน้าที่ไหมก็ไม่ได้เป็นหน้าที่แล้วเพราะมันไม่ได้หน้าที่ต่อการมีชีวิตต่อกันแล้วเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเรื่องนอกเหนือจากนี้มันเป็นเรื่องของเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อถ้าเรามีความเมตตาสงสารเราอาจจะปล่อยวางไปเฉยๆก็ได้เหมือนกันไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดต่อการทำหน้าที่เพราะว่าหน้าที่มันได้ยุติตั้งแต่การเสียชีวิตลงไปแล้ว
คือผมเข้าใจประโยคนี้
ครับ
อาจารย์ขอเติมนิดหนึ่งนะ คือคุณแป๊ะซะอาจจะอย่างนี้อาจารย์ แฟนเราอะ มันมีเงื่อนงำว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตายแบบ ผิดวิสัย
คุณแป๊ะซะก็เลยบอกว่าในฐานะคนเป็นคนรักเป็นแฟนนี่แหละมันต้องไม่หยุดไหมอ่ะมันต้องหาความจริงให้ได้มันต้องหาคนผิดให้ได้
ในฐานะคนรัก
แต่พอ ไม่ทำแล้ว มันใช่คนรักกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็หาได้หาไปตามกระบวนความยุติธรรมอะไรเงี้ยก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าไม่ทำเลยคนในสังคมก็อาจจะมองว่าดูนุ่นเดียวดูดายไปหรือเปล่ารักกันจริงไหมอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความเห็นของสังคมเป็นความเห็นของเราแต่คำถามคือถ้าย้อนกลับมาในเราเป็นเราเองอะโอเคมันมีเงื่อนงำเลยก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะตามสืบถึงที่สุดก็ได้เพราะเราต้องการเอาความจริงออกมาต้องกระชากหน้ากากคนที่ทำเลวทำชั่วออกมา อันนี้อาจจะมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอย่างเงี้ยใจอาฆาตมันก็เลยพยายามตามจองล้างจองผลาญให้เจอความจริงแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดยิ่งเขารู้ความจริงมากเท่าไหร่อาจจะทำให้เขาอะทุกข์ร้อนมากกว่าเดิมก็ได้อาจจะทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าวมากกว่าเดิมก็ได้เขาอาจจะรู้สึกสงสารว่าคนในสังคมเนี่ยกำลังตีกระแสเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้รู้สึกในความเห็นของเขาอะเขาอาจจะมองว่าวิญญาณอาจจะไม่สงบสุขหรือเปล่าเขาอาจจะไปอยู่ในจุดที่อยากจะมีความสุขไปแล้วหลุดพ้นจากเรื่องปัญหาเหล่านี้ไปหมดแล้วเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการไปเกิดใหม่แล้วเขาอาจจะมองในมุมนี้ว่าปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปมีความสุขในภพชาติต่อไปภพหน้าดีกว่าไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะที่เหลือก็เป็นกระบวนการยุติธรรมไปเป็นกระบวนการของกฎหมายบ้านเมืองเป็นกระบวนการของตำรวจไปและหน้าที่เราก็คือเขาต้องการอยากรู้อะไรเราก็เสิร์ฟให้เราก็แนะนำบอกกล่าวให้อะไรที่เราจะรู้ทีหลังหลังจากนี้เราก็รอรับจากตำรวจอีกทีหนึ่งว่าเขาเนี่ยสืบเสาะข้อหาอะไรมาอะไรมาเราก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยคือมันเป็นตัวละมุมแต่ละมุมมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการปล่อยคนคนนั้นออกจากระบบของโลกที่คนกำลังแบบใส่อะไรเข้ามาทำดึงรั้งชีวิตดึงรั้งดวงวิญญาณไว้อะไรเงี้ยในความเชื่อของเขาไงในมุมของเขาเขาก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักไอ้สิ่งที่เขาไม่ทำไม่สืบเสาะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใส่ใจแต่เขาแค่ปล่อยไปตามกระบวนการของกฎหมายที่เหลือเขาก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่เป็นประจำทุกวันเขาพยายามจะทำเต็มที่ด้วยการพยายามปล่อยให้คนคนหนึ่งที่เขารักเนี่ยไปเกิดใหม่อย่างมีความสุขอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเขาก็ยังจะทำตัวเองเนี่ยให้ไม่เกิดความทุกข์ร้อนเพราะอาจจะเป็นการสัญญาของคนสองคนก็ได้ว่าเขาอาจจะตกลงกันว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งเราจากกันไปฉันจากเธอเธอจากฉันใครไปกันก่อนอย่าทุกข์ร้อนเกินไปอย่าเสียใจเกินไปนะเธอต้องรักษาสัญญาตัวนี้นะถ้าวันหนึ่งฉันตายจากเธอไปแล้วเธอต้องมีความสุขให้ได้นะเธอต้องอยู่เป็นปกติสุขให้ได้นะเขาอาจจะรับปากกันไว้แต่เขาอาจจะแค่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ไปสามารถไปตัดสินใจเขาแทนเขาได้
อืมอืมเนาะ
ก็เป็นเข้าใจแล้วครับ
มันก็เป็นอีกมุมอะเนาะ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งคนเรามันที่เขาบอกแหละครับว่าลายมือยังไม่เหมือนกันเลยที่เขาบอก
ใช่ใช่
นะครับผม
อ่ะ
ถามต่อครับผมอันนี้จะเป็นแบบนอกเรื่องนี้หน่อยนะครับผมมีเพื่อนผมก็ฝากถามมาครับผมปั่นสล็อตในเว็บออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นเกมหรือเป็นการพนันครับอาจารย์
ต่อเลยครับ
มันก็รู้อยู่แก่ใจกระโถนตีกระบาลก็ให้อะนะเนี่ยสันดานมันพยายามจะหลบเลี่ยงให้เป็นเกมไง สันดานมักมากอยากเล่นเนี่ยใจเนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจลามกลามกเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องเพศอย่างเดียวนะ
ครับ
ลามกเนี่ยใช้กับทุกเรื่องเลยที่เป็นเรื่องความเลวความชั่วแล้วหาข้ออ้างในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยถูกต้องการเล่นเกมมันไม่บาปไงมันไม่ผิดมันไม่เป็นอบายมุขถูกต้องป่ะถ้าเล่นเกมแบบไม่เสียตังค์ไม่ไปลุ้นอะไรแต่การที่เราเล่นการพนันคือไปปั่นสล็อตแล้วปั่นสล็อตแตกได้เงินมาได้อะไรมาเนี่ยมันเป็นการเอาเงินไปสุ่มเสี่ยงและชิงโชคได้เงินมาแล้วเราก็ปรารถนาอยากได้ทรัพย์ของเขาไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เกมแล้วมันเป็นวิธีการในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่ระบบของการพนันมันเป็นทางเสื่อมทรัพย์ไงมันเสื่อมจริงไหมคำถามเวลาปั่นแล้วมันเสียไหมอะเสียนั่นไงเหตุเสื่อมแล้วแต่คำถามตัวมันเองมองไม่เห็นแล้วมันอยากจะปั่นต่อไปแล้วก็กลัวบาปด้วยแต่ก็อยากจะปั่นอยากจะทำต่อไปก็เลยหาข้ออ้างคิดซะว่ามันเป็นเกมแล้วกันจะได้ไม่มีความผิดไม่มีความบาปอะไรอย่างน้อยเรายังมีคุณธรรมจริยธรรมเอาแค่ว่าเล่นเกมนี่เรียกว่าคิดเองเออเองสุดท้ายแล้วตัวเองเสื่อมทรัพย์ไหมล่ะก็เสื่อมทรัพย์ในเมื่อเสื่อมทรัพย์ถ้าเป็นทางแห่งการเสื่อมทรัพย์ได้เรียกว่าอบายมุขเรียกว่าการพนัน
อาจารย์แต่มันกำลังจะถูกกฎหมายนะ
จะถูกกฎหมายจะผิดกฎหมายก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวกับ
มันกำลังจะถูกกฎหมายนะ
ถูกหรือผิดทางกฎหมายแต่มันผิดโดยคุณธรรมจริยธรรมหลักเกณฑ์ของการเป็นอบายมุขเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผิดหรือไม่ผิดมันเกี่ยวกับว่าเสื่อมหรือไม่เสื่อมแค่นั้นเลยคำถามคือเมื่อเล่นแล้วเสียทรัพย์สินเงินทองไหมถ้าเสียนั่นแหละเป็นเหตุของความทุกข์ร้อนในชีวิตเรา มันไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมันผิดมันถูกกฎหมายนะแต่ถูกกฎหมายยังทุกข์ร้อนเหมือนเดิมไหมการพนันมันเป็นความเผ็ดร้อนอย่างยิ่งไม่ต่อให้มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมันก็คงยังเป็นความเผ็ดร้อนอยู่ดีเพราะสุดท้ายเราก็เสียทรัพย์อยู่ดี
คือไม่ให้เราอย่าไปคิดว่ามันผิดหรือมันถูกกฎหมายแต่ให้คิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นการพนันมันคือทางแห่งความเสื่อม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ
แบบนี้แบบนี้
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเกมหรือมันเป็นอะไรมันเสื่อม
มันเดินไปสู่ความเสื่อมยังไงมันผิดที่ตัวมันเองแต่ถามว่าผิดศีลไหมไม่ได้ผิดศีลแต่ผิดต่อตัวเองไหมที่ตัวเองต้องมานั่งทุกข์ใจเพราะไม่มีเงินกินข้าวเอาไปลงทุนเนี่ยนั่นแหละความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละความเสื่อมเสื่อมใจเสื่อมเงินเสื่อมทรัพย์เสื่อมผู้คนมากมายเสื่อมบางคนเสื่อมผัวเสื่อมเมียก็มีคือผัวทิ้งเมียทิ้งก็มีจากการที่ไปเล่นการพนันเราเลิกไม่ได้ถอนตัวออกไม่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังเขาก็เดินออกดีกว่าเก็บเสื้อผ้าหนีดีกว่า
ครับ
อย่าหาว่าผมอะไรเลยนะนิดเดียวนะอาจารย์ต้อง2 นาทีที่อาจารย์พูดเรื่องเมื่อกี้ไว้นะเพราะต่อจากวันนี้ไปอาจารย์จะต้องตอบอย่างนี้อีก
มากเลย
เพราะมันจะมีทั้งบ่อนถูกกฎหมายและออนไลน์ถูกกฎหมายนี่ผมพูดจริง
แล้วมันจะถูกจริงๆเหรอ
จริง
เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วสรุปจะถูกอ้าวเหรอมันจะเอาเหรอ
จริงเดี๋ยวคอยดูเขาจะเอาให้ได้เลย เอาเชิญ
อ้าว
ถามต่อครับผมวันนี้ขอฝากผมถามมาครับผมว่าการสูบพอร์ตหรือสูบบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นของมึนเมาไหมครับ
ทีนี้ถูกคนอีกอ่ะ
อันนี้เป็นมุมวิเคราะห์หลายคนเนี่ยบอกว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสารเสพติด
ครับ
เป็นสารเสพติดเขาก็เลยตีว่าสารเสพติดเนี่ยนับว่าเป็นของมึนเมาทั้งหมดมึนเมาไม่มึนเมาอ่ะมันต้องประเมินจากความจริงว่าบุหรี่เนี่ยดูดแล้วเมาไหมเมาเนี่ยมันต้องขาดสติ แล้วนำไปสู่ความประมาทคำถามคือเวลาดูดบุหรี่เนี่ยมันเมาไหมล่ะอาจารย์ไม่รู้เพราะอาจารย์ไม่ได้ดูดบุหรี่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันเมาหรือไม่เมาแล้วมันเดินไปสู่การขาดสติได้ไหมถ้ามันขาดสติแล้วประมาทอันนี้ไม่ได้เหมือนสุราดื่มบุหรี่เหมือนกับดื่มสุราไหมดื่มสุราเนี่ยเมาเหมือนหมาเลยเมาจนขาดสติพูดจาเลอะเลือนพูดเพ้อเจ้อพูดไร้สาระอันนี้มันเมาขาดสติจริงๆขับรถขับลาเป๋ไปเป๋มาทำให้นำไปสู่ความตายเพราะตั้งอยู่บนความประมาทดูดบุหรี่เป็นแบบนี้ไหมไม่เป็น ไม่เป็นก็ไม่นับว่าเป็นความผิดอันนี้เป็นไม่เป็นไปตัดสินกันเอาเองอาจารย์ให้เป็นแนวแถวไว้เพราะนั้น มันจะมานับว่าเสพติดอย่างเดียวไม่ได้อาจารย์ถามว่ากาแฟติดไหมอ่ะ
มันมีคาเฟอีนอะ
เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยว ดูดบุหรี่
บุหรี่มีนิโคติน
ไม่เมาใช่ใช่ไม่เมาผมเคยดูดอ่ะไม่เมาไม่เมาแบบเมาเหมือนหมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ บุหรี่เป็นสิ่งเสพติดนะอาจารย์เพราะมันทำลายร่างกายด้วย
ใช่ก็เรื่องของการเบียดเบียนก็เรื่องของการเบียดเบียนไปอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ย คือเจตนามันต้องดูด้วยว่าบุหรี่เนี่ยศีลเนี่ยมันรักษากายกับวาจาต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายหลักเกณฑ์มันอยู่ที่การเบียดเบียนคำถามดูดบุหรี่เบียดเบียนตนเองไหม
เดือดร้อนตัวเองไหม
เดือดสิ
ถ้าเดือดร้อนตัวเองผิดศีล
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าที่คุณแปะซะถามเดี๋ยวนี้เขาเรียกพอต
หรือพอดอะไรเงี้ย โอเค
ผิดไหม
ก็เบียดเบียนตัวเองไหมล่ะ
มันสูบแล้วมันเป็นไง
ก็มีมันราคามันก็แพงนะ
เมาไหมเมาไหม
มาเมาไหมไม่ แต่ว่ามัน
เป็นมะเร็งไหม
ก็เป็น
เป็น
ทำร้ายตัวเอง
เบียดเบียน
เบียดเบียนร่างกายแต่สุดท้ายแล้วมันผิดเรื่องของข้อสุราไหมสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเนี่ยมัน้ต้องดูวัตถุประสงค์พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรก็ตามที่กินเข้าไปแล้วตั้งอยู่บนความประมาทแต่ขาดทำให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาทเดินไปสู่ความตายมันต้องเป็นของเมาน้ำเมาก็คือสุราใช่ไหมเมลัยคือน้ำเมาบวกกับของที่ทำให้เกิดการเมาแล้วขาดสติเพราะนั้นสุดท้ายแล้วบุหรี่มันไม่ได้ทำให้เกิดการขาดสติมันก็จึงไม่นับว่าผิดศีลข้อนี้
ครับ โอ
คือถ้าเอาศีลไม่ผิด
ถูกต้อง
ข้อ5สุราเมรยะไม่ผิด
แต่อันนี้อาจารย์ประเมินไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายฝ่ายบางฝ่ายก็บอกว่าดูดบุหรี่ผิดบางฝ่ายก็บอกว่าดูดบุหรี่ไม่ผิดเพราะไม่เดินไปสู่ความประมาทถ้าเราตั้งอยู่บนเกณฑ์ของความประมาท ไม่ผิดเพราะว่ามันไม่ขาดสติไงมันเดินไปสู่ความประมาทไม่ได้แต่อย่างสุราเมลัยเนี่ยมันขาดสติเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยวัดจากการขาดสติหรือไม่ขาดสติไม่เกี่ยวกับเสพติดหรือไม่เสพติด
อ๋อ
กาแฟนี่ก็ติดนะไม่กินบางคนนี่ปวดหัวนะจะเป็นจะตายนะไม่กินกาแฟอย่างนี้เรียกว่าติดไหมมันก็ติดดังนั้นการว่าติดไม่ติดไม่ใช่ไป เอาบัญญัติไปตั้งอยู่แบบว่าอันนี้แยกเป็นสารเสพติดโดยกฎหมายอันนี้ไม่ใช่สารเสพติดโดยกฎหมายอันนี้ไปนับแบบนั้นไม่ได้มันต้องยึดตามความเป็นจริงเป็นหลักว่าติดอ่ะมันไม่เกี่ยวไอ้ติดอ่ะใครก็ติดได้ติดผู้หญิงยังติดได้เลยใช่หรือเปล่ามันติดมันจนลงอ่างไปจนหมดเงินหมดทองตั้งเยอะตั้งแยะ นี่มันหนักกว่าสารเสพติดอีกจนหมดเนื้อหมดตัวล่มจมก็มีติดการพนันก็เรียกว่าติดถูกต้องป่ะ
ไม่ต้องชี้
ครับ
จนหมดเนื้อหมดตัวล่มจมไปก็ตั้งเยอะแยะนี่ก็เรียกว่าติดเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าติดเนี่ยหรือการเสพเข้าไปนี่ก็เรียกว่าการเสพเสพกามเสพเรียกเสพพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเสพหมดเพราะฉะนั้นการเสพเนี่ยมันต้องตั้งเสพแล้วขาดสตินำไปสู่ความประมาทเนี่ยมันต้องดูตัวนี้เป็นเกณฑ์
ติด
เอาชัดๆคือไม่ผิดศีลสูบบุหรี่ไม่ผิดศีลถ้าฟังงี้
ถ้าในมุมอาจารย์นะไม่ผิดศีล
แต่มันทำลายร่างกายคุณนะครับเอาผมให้อีกหนึ่งคำถามคุณแป๊ะซะคำถามสุดท้ายเชิญ
คำถามสุดท้ายครับผมบุคคลที่ เสพติดยาเสพติดเป็นระยะเวลานานๆหรือเขาจะใช้ยาเสพติดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย ถือว่าเป็นกรรมไหม เป็นกรรมผลกรรมหรือเป็นตั้งแต่ชาติก่อนหรือชาตินี้หรืออะไรแบบนี้ครับอาจารย์
เป็นสันดาน มันไปเสพ
สั้นๆชอบอ่ะชอบ
มันไปเสพเองมันเป็นคนไปขวนขวายเองมันจะเป็นกรรมในอดีตชาติได้ไงมันเป็นโดยสันดานมันที่มันเข้าไปยุ่งพัวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วมันก็ไปเสพติดเพราะมันหาข้ออ้างทางออกว่ามันเครียดมันคัดมันอะไรอย่างนั้นสุดท้ายมันเสพแล้วก็เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นไปขโมยเงินไปลักขโมยเงินชาวบ้านมาเพื่อที่จะหาวิธีการในการเสพสิ่งเหล่านี้ต่อไปใครไม่ให้ก็ไปทุบไปตีเขาไปขโมยไปลักทรัพย์เขาเพื่อเอามาตอบสนองต่อความต้องการของเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่วิบากกรรมในอดีตแต่เป็นสันดานมาในปัจจุบันเลย เพราะนั้นเลิกทำซะง่ายๆแค่นั้นเลย
สั้นๆง่ายๆ เลิก เลย
เลิก
อันนี้เดี๋ยวเราไปเตือนคนอื่นเขา
เดี๋ยว
เสพยาเสพติดชาตินี้ไม่ใช่
พี่อย่าทำตาเหลือกใส่ผมสิ
เสพยาเสพติดชาตินี้ไม่ได้เป็นกรรมส่งต่อมาจากชาติที่แล้ว
ครับ
เป็นสันดานในชาตินี้เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมเชื่อว่าได้ประโยชน์กับคุณผู้ชมมากมายเลยนะครับหลายอย่างที่อาจารย์เบียร์บอกมาผมและคุณแป๊ะซะคุยกันนอกจอว่าเอ้ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอบพระคุณจริงๆสำหรับการรับชมและกลับมาพบกันที่นี่จันทร์ถึงศุกร์ทาง JK Top News 18 กับแขกรับเชิญแบบนี้เลยนะครับวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ